สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนึ่งดีกว่าครับ เป็นทักษะที่แบบสำคัญมากๆเลยนะ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนั่นก็คือ ศิลปะของการปฏิเสธครับ ใช่แล้วครับการปฏิเสธเพื่อทวงคืนเวลาและพลังงานของเรากลับมานั่นเอง เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่า เอ๊ะชีวิตเราเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่ของเราจริงๆซะทีเดียว เหมือนเวลาส่วนใหญ่ของเราหมดไปกับการทำตามใจคนอื่นทำตามความต้องการของคนอื่นอยู่เรื่อย ๆ เลย ถ้าเคยรู้สึกแบบนี้นะครับ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลย เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ต้นตอของปัญหากันเลยดีกว่า มันมีสิ่งที่เรียกว่ากับดักของการตอบตกลง หรือ yes trap อยู่ครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมไอ้คำว่าไม่คำเดียวเนี่ยมันพูดยากพูดเย็นขนาดนั้นกันนะ คือเบื้องหลังของเรื่องนี้มันน่าสนใจมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราตอบตกลงไปก็เพราะว่าเรากลัว กลัวว่าคนอื่นจะไม่พอใจเรา กลัวเขาจะผิดหวัง กลัวตัวเองจะรู้สึกผิด หรือกลัวว่าจะพลาดโอกาสดีๆไปที่เขาเรียกกันว่า FOMO หรือ Fear of Missing Out นะครับ แล้วก็กลัวว่าจะถูกมองว่าเป็นคนไม่ดี เป็นคนไม่มีน้ำใจ และที่สำคัญที่สุดเลย กลัวการเผชิญหน้า กลัวว่าความสัมพันธ์จะพัง เนี่ยแหละครับ ความกลัวพวกนี้เลยที่มันขังเราเอาไว้ แล้วรู้ไหมครับว่าการที่เราตอบตกลงไปซะทุกเรื่องเนี่ย มันมีราคาที่ต้องจ่ายนะ ซึ่งเป็นราคาที่เอ่อตอนแรกเราอาจจะมองไม่เห็นหรอก แต่มันสะสมไปเรื่อยๆ จนน่ากลัวเลยแหละครับ อย่างแรกเลยที่เจอแน่ๆ คือภาวะหมดไฟหรือ burnout นั่นเองครับ คือทั้งร่างกายทั้งจิตใจมันจะเหนื่อยล้าไปหมดเลย เพราะเราเอาพลังงานทั้งหมดไปทุ่มกับเรื่องของคนอื่น จนไม่เหลือให้ตัวเองแล้วไงครับ แล้วพอหมดไฟปุ๊บ อาการต่อมาคือความรู้สึกท่วมท้นครับ คือพอเรา say yes กับทุกอย่าง ทั้งงานทั้งความรับผิดชอบ มันก็สุมเข้ามากองทับเราจนรู้สึกว่า โอ๊ย ไม่ไหวแล้วทำอะไรต่อไม่ไหวแล้วจริงๆ และสุดท้ายอันนี้แหละครับที่น่ากลัว มันคือผลกระทบที่ซ่อนอยู่ลึกๆ นั่นคือความรู้สึกขุ่นเคืองใจ มันจะค่อยๆก่อตัวขึ้นมาเงียบๆอยู่ข้างใน เมื่อความต้องการของเราเองเนี่ยถูกมองข้ามครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อคนอื่น มันมีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ เขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดเนี่ย เขาไม่ได้ทำทุกอย่างนะ แต่เขาเลือก เขาเลือกทำเฉพาะสิ่งที่มันสำคัญจริง ๆ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก โอเค แล้วเราจะสร้างจุดเปลี่ยนที่ว่านี้ได้ยังไงล่ะ คำตอบก็คือเราต้องปรับมุมมองความคิดกันใหม่เลยครับ เกี่ยวกับพลังของการปฏิเสธ เราต้องมานิยามความหมายของคำว่า ไม่กันใหม่ทั้งหมดเลย และนี่คือประโยคที่อยากให้ทุกคนลองเอาไปย้ำกับตัวเองบ่อยๆ เลยนะครับว่า การปฏิเสธไม่ได้ทำให้เราเป็นคนไม่ดีจำไว้เลยครับ การกำหนดขอบเขตให้ตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดบาปอะไรเลยนะ แต่มันคือการดูแลตัวเองต่างหากครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ พลังของคำว่าไม่เนี่ยมันคือศิลปะของการปฏิเสธอย่างมั่นใจ เพื่อปกป้องเวลาและพลังงานของเรา โดยที่ไม่ไปทำลายความสัมพันธ์ เห็นไหมครับว่ามันคือทักษะนะครับ ไม่ใช่การโจมตีใครเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยการที่เราพูดว่าไม่กับเรื่องบางเรื่อง มันก็เท่ากับเรากำลังพูดว่าใช่ กับสิ่งดีๆ เหล่านี้อยู่นะครับ คือการพูดใช่กับการปกป้องเวลาของเรา ใช่กับการรักษาพลังงาน ใช่กับการมีขอบเขตที่ดีต่อสุขภาพใจ ใช่กับการเคารพตัวเอง และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการพูดใช่ให้กับการเลือกสิ่งที่มันถูกต้องสำหรับชีวิตเราจริง ๆ โอเค ทีนี้พอเราเข้าใจเหตุผลที่ต้องปฏิเสธกันแล้ว คราวนี้มาถึงคำถามสำคัญ แล้วจะทำยังไงล่ะ เรามาดูวิธีการกันบ้างครับ มันมีเครื่องมือง่าย ๆ อันหนึ่ง ที่จะช่วยให้เราสื่อสารอย่างมั่นคง แต่ก็ยังให้เกียรติซึ่งกันและกัน ที่เขาเรียกว่า assertive communication โดยเราจะใช้ framework ที่ชื่อว่า ไอ เอ ไอ อาร์ เอส ครับ อ่ะ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นขออธิบายสั้นๆ ก่อนนะครับว่าการสื่อสารมันมีอยู่ สาม แบบหลักๆ แบบแรกคือ passive คือเงียบไม่พูดอะไรเลย ซึ่งสุดท้ายมันก็จะนำไปสู่ความขุ่นเคืองใจอยู่ดี แบบที่ สอง คือ aggressive อันนี้คือโพล่งออกไปเลย โจมตีหรือตำหนิอีกฝ่าย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็นำไปสู่ความขัดแย้ง และเป้าหมายของเราในวันนี้คือแบบที่ สาม ครับ assertive คือการบอกความต้องการของเราอย่างชัดเจน และให้เกียรติ ซึ่งจะนำไปสู่ความเคารพซึ่งกันและกันนั่นเอง และนี่คือหัวใจของเทคนิคนี้เลยครับ framework ที่ชื่อว่า เอ ไอ อาร์ เอส เรามาค่อยๆ ดูไปทีละตัวกันเลยนะ ตัวแรก A ย่อมาจาก acknowledge คือเริ่มต้นด้วยการรับฟัง แสดงให้อีกฝ่ายเห็นว่าเรารับรู้และเข้าใจความต้องการของเขา ต่อมา I inform หลังจากที่เราเข้าใจเขาแล้ว ก็ถึงตาที่เราจะบอกขอบเขตของเราอย่างชัดเจน ว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้ จากนั้นคือ R recommend ถ้าเป็นไปได้นะ ลองเสนอทางออกอื่น หรือวิธีอื่นที่เราพอจะช่วยได้ดู ต่อมา I ตัวที่ สอง insist อันนี้สำคัญมากครับ ถ้าอีกฝ่ายยังกดดันเราอยู่ เราต้องยืนยันจุดยืนของเราอีกครั้งอย่างสุภาพแต่มั่นคง และสุดท้าย S stay kind and calm คือตลอดการพูดคุยเนี่ยให้รักษาน้ำเสียงที่ใจเย็นและให้เกียรติกันเสมอครับ เอาล่ะ ทฤษฎีพอแล้ว คราวนี้เรามาลองดูของจริงกันดีกว่าครับ ว่าถ้าเราต้องเอาเจ้า เอ ไอ อาร์ เอส เนี่ยไปใช้ในสถานการณ์จริง มันจะเป็นยังไง ลองนึกภาพตามกันนะครับ เป็นสถานการณ์ที่แบบคลาสสิกสุดๆ เลย คือมีเพื่อนสนิทมาขอยืมเงิน แต่เป็นจำนวนที่เราเองก็ให้ยืมไม่ไหวจริง ๆ อ่ะ เจอแบบนี้เข้าไปเราจะตอบยังไง โดยใช้หลักการ เอ ไอ อาร์ ไอ เอส ดีล่ะ โอเค เริ่มที่ขั้นแรกเลย ตัว A acknowledge เราต้องเริ่มด้วยการแสดงความเข้าใจก่อนครับ เช่น เราอาจจะพูดว่าเราเข้าใจนะว่าช่วงนี้เธอลำบาก ประโยคแบบนี้มันเป็นการแสดงให้เพื่อนเห็นว่า เออ เราฟังอยู่นะ เราเห็นใจนะ จากนั้นต่อด้วยตัว I inform ก็คือการบอกขอบเขตของเราอย่างตรงไปตรงมา แต่ต้องสุภาพนะครับ เช่น แต่ว่าตอนนี้เราไม่สะดวกที่จะช่วยเรื่องเงินจริง ๆ พูดไปเลยครับ ชัดเจนไม่ต้องอ้อมค้อม แล้วก็มาถึงตัว R recommend คือการลองเสนอทางเลือกอื่นที่เราพอจะช่วยได้ เช่น แต่ถ้าอยากให้เราช่วยหาข้อมูลที่ปรึกษาทางการเงิน หรือช่วยดูเรื่องแผนค่าใช้จ่าย อันนี้เราช่วยได้นะ อะไรแบบนี้ครับ แล้วถ้าเพื่อนยังตื้อต่อแล้วครับ แบบว่านะขอนิดเดียวเองแน่จังหวะนี้แหละครับที่เราต้องใช้ตัว I ตัวที่ สอง คือ insist หรือการยืนยันจุดยืนของเรา เราอาจจะพูดอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่นกลับไปว่า เราเข้าใจความจำเป็นของเธอจริง ๆ นะ แต่เราไม่สามารถช่วยเรื่องเงินได้ในตอนนี้จริง ๆ หวังว่าเธอจะเข้าใจเรานะ ประโยคสุดท้ายนี่แหละครับที่มันเชื่อมกับตัว S stay kind and calm คือการรักษาน้ำเสียงและท่าทีที่ให้เกียรติ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ ถึงแม้เราจะปฏิเสธไปก็ตาม
ดังนั้นนะครับข้อสรุปที่สำคัญที่สุดที่อยากให้จำไว้เลยก็คือ ทุกครั้งที่เรากล้าพูดคำว่าไม่ให้กับสิ่งที่ไม่ใช่สำหรับเรา จริง ๆ แล้วเรากำลังพูดคำว่าใช่ให้กับชีวิตของเราเองอยู่ครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ ให้ลองกลับไปคิดดูนะครับว่า อะไรคือสิ่งแรกที่เราจะลองกล้าพูดคำว่าไม่ เพื่อเริ่มต้นทวงคืนชีวิตของเรา กลับมาเป็นของเราจริงๆสักที ลองดูนะครับ